เปิดตรงเรื่องตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุขคนค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวมีแคบหมูด้วยนะคะ โอ้ย อยากไล่บ่ <laughs> นี่พี่น้อง ป๊าด ผักหลายๆ เบิ่งพี่น้อง มันเฮ็ดกะปิมา ว่าสิกินกับกะปิว่าซั่น แม่ย่าบอกว่ากะปิเธอฉันเอาถิ่มแล้ว มันหมดอายุว่าซั่น กัดแข้วเลยลูกไผ่ <laughs> หัวไม่เห็นเลยอะแมว ไม่เห็นหัวเธออะ กินเลยแมว กินเลยไม่ต้อง เออ บักพริกจีมาอย่างเดียวเอาออกก็แหละ มันไม่มีแล้ว เว้นกับปรุงมากพี่น้อง ปรุงเผ็ดเปรี้ยวหวาน แต่ว่าไม่เผ็ดมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เออ วางใส่กับวางเลย แมว บ่มีแล้วกะปินะ
เอ้า กินไม่ได้ดิ มันมีกะปิ
มันไม่อร่อยแม่ ซดน้ำก่อน แซ่บ บักพริกแม่ค้าแซ่บเผ็ดอีหลีว่ะ ใส่สองซองเผ็ดเลย นั่นละ อันนี้บักพริกจีกินบ่ได้ดอก บ่มีกะปิ กินบ่เป็นค่ะ บ่มีกะปิ ทิชชู่หยิบมาวางไว้ตรงนั้นเนี่ย
มันมี
คิดว่าแล้วว่าลาวสิเอาถิ่มว่ะ เพราะหาบ่พ้อนะ
เอาละ
ตกลงไปข้างล่างก็มีนะแคบหมู เอาอีกไหมจะลูกไปเอาให้ เอาปะ
เอา
ใครจะมาถาม <laughs> มึงดูแขนขาน่ะ ว่าแมนได้ว่าสิว่าไม่เอาก็ได้แหละ <laughs> คักแต่ไม่เอาเสมอนี่นะไม่เอาได้โอกาส ได้โอกาสใส่เลย มะระค่ะ แล้วแม่เอาใส่ผัก โอ้โห เตี๋ยวมะระเตี๋ยวมะระเตี๋ยวน้ำตกมะระแซ่บแห้ง สดใส่น้ำกัน เนี่ยหยิบผักเนี่ย
พา
ใช่
เดี๋ยว
มองไม่เห็น
ภาษาอะไร
อืม แซ่บไหม อย่างคือมองหลาย ย่านถืกด่า
อะไร
ย่านถืกด่าจ้ะ แซ่บ อร่อยไหม
อร่อย หมดแล้ว
หมดแล้วไม่หยุดเหรอ
ก็ดูมีอะไรไหม
ลืมบอกว่าซื้อถ้วยใหม่ <laughs> ถ้วยใหม่ค่ะพี่น้องคะ ถ้วยคู่ เท่าไหร่ใบหนึ่งคะ 30
ไม่รู้ ลืม 30 กว่าก็มีลดราคาไม่ได้ดิ
ลดราคา 70 เปอร์เซ็นต์
10 เหรียญอย่างนี้
ที่จริงอะ 300 กว่าค่ะใบหนึ่งเนี่ย เขาเลยมีลดราคา 70 เปอร์เซ็นต์ ก็เลยซื้อมาสองใบ <laughs> พอดีได้ถ้วยใหม่ เพราะว่าอันใบใหญ่ๆ เนี่ยพี่น้องมันก็เติงเลิงโพด ยามมาใส่น้ำ น้ำมันบ่ท่วมเส้น ที่จริงใส่น้ำไปแล้วมันก็บ่ท่วมเส้นนะ บ่เลยไปเห็นถ้วยนี่มันเป็นทรงแบบจั่งซี้พอดี เออ นี่ล่ะมันเป็นตาท่วมเส้นดีเพิ่นว่า กินสองคนก็สิบ่ได้ยากว่าซั่น สำหรับพี่น้องคะ สิไปแล้วเด้อค่ะเด้อ อิ่มแฮงแซ่บแฮง ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก มะระขี้นก เสียดายบ่มีกะปิพี่น้อง ป๊าด เป็นมันบักพริกจี้ข่อย บ่กล้ากินนะพี่น้องค่ะ บ่มีอันกะปิ เพราะว่ามันบ่เคยกินสดๆ แบบนี้สิ มันเคยกินแต่จิ้มกะปินะคะ มันก็เลยบ่กิน ย้านแสบท้องถิ่มซื่อๆ นะ สิไปแล้วค่ะพ่อพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family แล้วก็ฝากช่อง YouTube Wern Woei นำเด้อค่ะเด้อ ไปแล้ว ขอบคุณครับแม่แมว
ขอบคุณครับ
จะพูดอะไร เอาพูดอ่ะ จะพูดอะไรเมื่อกี้อยากพูดอะไร เอาบอก
ไม่จะพูดอะไร
ไม่ ทำไมเหมือนกันอยากพูดอ่ะ เอาพูดอ่ะ เอาพูด เอาบอกแม่
บอกอะไร
บอกยังก็ได้
จะไปแล้ว ขอบคุณครับ
ไปแล้วค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ พี่น้องคะ ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ